สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์การเรียนรู้อะโทมี่ราชเทวีสิริขับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องน้ำยาซักผ้าอะโทมี่ กับน้ำยาปรับผ้านุ่มของอะโทมี่นะคะ ว่ามีส่วนประกอบอะไรมั่ง และน้ำยาอะโทมี่ของเรานี่มันไม่เหมือนน้ำยาซักผ้าทั่วไปดีอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาฟังวิทยากรมาบรรยายให้ฟังนะคะ เอ่อขอเรียนเชิญ sales master สมชายพันเจริญนะคะ เชิญพี่สมชายค่ะ
สวัสดีครับผมก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวผมคือเซเลเตอร์สมชายพันเจริญ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Liquid Detergent หรือน้ำยาซักผ้า ของ Atomy และน้ำยาปรับผ้านุ่มของ Atomy น้ำยาซักผ้าของ Atomy เนี่ยโดยมากประชาชนทั่วไปเนี่ยก็ได้ซักผ้ากันอยู่แล้ว แล้วก็บางคนก็ใช้น้ำยาซักผ้าหลายยี่ห้อแต่ก็ยังไม่ถูกใจหรือเป็นอันตรายต่อผู้ใช้ วันนี้ผมจึงมาเสนอ ของผลิตภัณฑ์ของ Atomy ว่าน้ำยาซักผ้าของ Atomy และผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มของ Atomy เนี่ยจะมีลักษณะที่ดีกว่าน้ำยาซักผ้าทั่วไปอย่างไร เริ่มแรกให้มาดูเกี่ยวกับ บรรจุภัณฑ์ก่อน อันนี้เป็นบรรจุภัณฑ์ที่สวยงามมาก แล้วก็มีจุกซึ่งมีขนาด หกสิบ มิลลิลิตร ซึ่งใช้กับผ้าได้ สิบ กิโลกรัม ถ้าเป็นผ้าห่มก็ใช้สองฝา มาดู น้ำยาซักผ้าของ Atomy ว่า มีส่วนผสมอะไรบ้าง น้ำยาซักผ้าของ Atomy นี้จะปราศจาก ไขมันสัตว์และปราศจาก ที่เป็นสารฟอกขาว ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อผู้ใช้ น้ำยาซักผ้าของ Atomy นี้จะเป็นธรรมชาติ เป็นสารที่ธรรมชาติมากเลย ซึ่ง จะมีความเข้มข้นสูงมาก ผู้ใช้ใช้นิดเดียวแต่ก็สามารถจะซักผ้าได้จำนวนมาก ต่อไปผมจะพูดถึงน้ำยาปรับผ้านุ่มของ Atomy ซึ่งมีกลิ่นหอมมาก แล้วก็เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มที่ มีลักษณะ ที่โดดเด่นคือจะมีกลิ่นจากน้ำหอมจากฝรั่งเศส มี กลิ่น ดอก มะลิ ดอกกุหลาบ แล้วก็สิ่งสำคัญคือกลิ่นจะติดทนนานมาก ด้วยระบบเทคโนโลยีชั้นสูงคือ โอ เอ็ม เอส ซึ่งจะทำให้ กลิ่นนั้นติดทนนาน มากกว่าน้ำยาซักผ้าทั่วไป ซึ่งเราจะเห็นว่าจะมีธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งหมด ซึ่งจะเป็นสามารถที่จะทำให้มือของเราเนี่ยไม่เป็นอันตรายต่อมือและผู้ใช้ แล้วก็ราคาราคาก็ถ้าเป็นน้ำยาซักผ้าของอะโทมี่ก็จะเป็นราคาขายปลีกก็ สี่ร้อยสิบ บาท ราคาสมาชิกก็ สามร้อยสามสิบ บาท ส่วนน้ำยาปรับผ้านุ่มนั้นราคาขายปลีกก็ สามร้อยเจ็ดสิบ บาท ส่วนราคาสมาชิกก็ สามร้อย บาท ซึ่ง พี วี ก็ สี่พันสี่ร้อย กับ สามพัน พี วี ลดหลั่นกันไป ซึ่ง พี วี สูงมาก ซึ่งเหมาะสำหรับนักธุรกิจที่จะทำธุรกิจอะโทมี่ ผมในฐานะที่ได้เป็นสมาชิกของอะโทมี่ได้ลองใช้ดูแล้ว แล้วก็ได้ลองให้สมาชิกซึ่งเป็นร้านซักผ้าใช้แล้ว ปรากฏว่าเขาใช้ดีมาก แล้วก็สั่งมาจำนวนมาก แล้วผมก็ได้จำหน่ายกับสมาผู้บริโภค ซึ่งเป็นคนทั่วไปได้ใช้จำนวนมากที่สั่งเข้ามา คนที่ได้ใช้เป็นร้านซักผ้าเขาบอกว่าถ้าใช้ซักผ้าจะรีดง่ายมากเลย แล้วก็มีเงาวาว โดยเฉพาะผ้าดำ ถ้าซักแล้วจะดูเหมือนใหม่เลย วันนี้ผมได้มีโอกาสที่จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์น้ำยาซักผ้าของอะโทมี่และน้ำยาปรับผ้านุ่มของอะโทมี่ ผมคิดว่าอยากจะให้ท่านได้ลองไปใช้ดู แล้วผมหวังว่าท่านคงจะชอบและรักน้ำยาซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่มของอะโทมี่แบบเดียวกับผมครับ สวัสดีครับ